ไม
พูดตามแม่ทำไม
ดื้อนะ
เดินนะ
ทำไมต้องพูดตาม
พูดตาม
อะไรเนี่ย
อะไรเนี่ย
เด็กคนเนี้ย
เด็กคนนี้
ทำไมต้องพูดตามแม่
พูดตามแม่
พ่อดู
พ่อดู
กัปตัน
กัปตัน
ดื้อ
ดื้อ
ทำไมต้องพูดตาม
ให้พูดตาม
เดี๋ยวโดน
ตีโดน
โดนตีแน่ๆ
โดนตีตีแน่แน่
ดื้อเหรอ
ดื้อเหรอ
ตีปั๊บเลย
ตีบ้าเลย
ทำไมต้องทำตาม
ให้ทำตาม
ไม่เชื่อฟังเลยนะ
ให้แซ่ฟังเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยวโดนตี
เราโดนเด้
เดี๋ยวเจ็บนะ
เดี๋ยวเจ็บนะ
ไปนั่งเลย
มานั่งเลย
ไม่เชื่อฟังอีกแล้ว
ไม่ได้ฟังอีกแล้ว
ไม่รู้เรื่องเลยนะ
ไม่ต้องยืนนะ
ไม่อยากคุยแล้ว ไม่อยากคุยแล้ว โอ้ย มาเป่าพุง